บางวัดกถินไม่มีเจ้าพาอก,ก็ได้บุญบาร,รมีของพ่อแผ่ปกคลุมคลายความทุกข์ความเดือดร้อนไปทั่วประเทศไทยตรงนี้ก็อยากให้หลวงพ่อสู้ต่อไปเดินทางนี้ก็ถูกแล้วดีแล้วบาร,รมีของหลวงพ่อหนุนหลวงพ่อเองให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนกระทั่งยอมรับกันทั่วแล้วมีงานทีไรวัฒมการแค่ไปทุกครั้งไม่พอศรัทธาของญาติโยมแม้แต่อาจจะมารูป ก็พะลบมในท่านแล้วก็ยังรับศรัทาท่านไม่ใช่ว่าจะรับแต่ปัจจัยปัจจัยเนี่ยมันมีแล้วก็หมดได้แต่สถานหมดไม่ได้ ตัวพี่เองก็อยากจะทํากระถิน่นเ็นจะภาพสักครั้งหนึ่งก็เลยชักชวนพี่น้องเพื่อนๆมาร่วมบุญกันตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่พอตั้งชื่อกรถิ่นไปแล้วเพื่อนก็ถามว่ารู้ไหมว่ามาทําบุญกับวัดธรรมกายก็จะมีความคิดบวกลบไม่เหมือนกันอันนี้เราก็ไปห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่ว่าตัวของพี่เองพี่มีความปิติสุขถ้าเกิดทุกคนได้เปิดใจพูดกันจะรู้ว่าอันนี้คือการร่วมบุญนะไม่ใช่วัดนี้ไม่ใช่วัดนั้นไม่ใช่วัดอะไรไม่ใช่หลวงพ่ออะไรแต่เราเป็นกระะนักรยนณมิตรกันแล้วก็ไมม่่ททะะเเลาากันรคววีพ้ นนเหมือกัใช้หลักการและเหตุผลทุกอย่างก็มารวมกันที่หนึ่งเดียวคือมาทาบุญให้กับผู้ศาสนาแล้วก็วันนี้มันหมดแล้วหมดสิ้นทุกความสงสัยเพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชยโยทําท่านนึกถือเป็นห่วงวัดที่จนๆแบบนี้จะมีใครเห็นบ้างนะมดเล็กๆที่อยู่ตามทั่วๆไปอย่างเงี้ยใครจะมามองเห็นอย่างที่บอกแล้วทองแท้ไม่มีลอกไม่มีดำให้เวลาเปนเื่อพิสูจน์เอาข้อจร,ริงอ่ะสิ่งที่หลวงพ่อสร้างสารคสถานที่ใหญ่ๆที่เป็นหนึ่งเดียวเลยอ่ะเราคิดว่ามันทําให้พผู้ศาสนาบันยั่งยืนด้วยความที่ มันมีรูปธรรมให้เห็นจับต้องได้แต่ณตอนนี้สิ่งที่ท่านทำก็เป็นประโยชน์ต่อศาสนาอาจจะไม่ถูกใจใครแต่เราไม่ขอก้าวล่วงแล้ว วัดขามมกรูดของเราเนี่เป็นวัดเล็กๆศาสนาสถานที่จะต้องสร้างต้องบำรุงยังไม่แล้วเสร็จในวันนี้ชาวบ้านดีใจมากที่ศิษย์ยาุสิทธิท์ของหลวงพอ่อได้ร่วมแรงร่วมใจกันได้มาร่วมบุญช่วยเหลือทางวรรัดขามมกรูดของเรา,เราซึ่งปีที่แล้วท่านก็นมาปีนี้ท่านก็นมาอีกถ้ามมนมีเจ้าภาพใหญ่มาช่วยอย่างหลวงพ่อธรรมชโยนมันหาเจ้าภาพยา,ยากทุกวันนี้กระถินของเรานั้นนะครับทุกๆปีมีครั้งเดียวหลวงพ่อธรรมชโยท่านมองการไกลท่านอยากจะช่วยให้ชาวพุทธของเราเนี่ยรู้จักสมัครสมานสมาสมาัคคีกันได้สืบสารประเพณีนี้ไว้ให้ลูกา ขาได้เห็นกันโดยเฉพาะลูกศิษย์ของหลวงพ่อดาเนินงานเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นขั้นเป็นตอนสมควรที่จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างมาปรับใช้วัดของเราให้มีความเจริญเพราะฉะนั้นปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่างานที่ก่อสร้างสถานสถานยังไม่แล้วเสร็จก็อยากจะให้รุ่งร่วงไปด้วยดีไม่อยากให้มันติดขัด ที่วัดธรรมกายได้จากทอดกรถิ่น30 0 0 0วัดทุกๆปีอันนี้ผมเห็นด้วยครับอยากให้มีการสอยยอดไปเรื่อยๆเพราะว่าบางครั้งญาติโยมก็ไม่มีปัจจัยที่จะเอามาเป็นเจ้าภาพในทุกๆปีทําให้วัดได้ทําตามประเพณีกระถิน่นแล้วก็มีญาติโยมได้มาร่วมทําบุญในครั้งนี้ปัจจัยที่ท่ดกรถิน่นนะวันนี้เราก็จะนําเอาไปทนุอมลุงวัดเขามมกูด้วยปกติแล้วชาวบ้านจะมาทําบุญทุกวันพระก็จะมีชุมชนข้างเคียงเนี่ยมาทําบุญที่นี่ด้วยเพราะตรงนี้วัดเป็นที่พึ่งทางจิตใจสิ่งเดียว ในพื้นที่ของเราครับผม วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อถวายกระถินที่วัดเขามากนูนี้เป็นปีที่3โครงการกระถิ่นสามหมื่นวัดทั่วไทยลูกเห็นดีด้วยนะคะทุกปีทุกปีกปแต่ละวัดที่เราไปมันก็เห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อที่วัดเขามากูนว่ามีตัวอย่างแบบอย่างมาให้เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะทําตามเป็นลําดับขั้นตอนเงียบสงบดีมากลูกก็รู้สึกปลื้มใจที่หลวงพ่อให้เรามาถวายปัจจัยแล้วเราเดินมาเป็นต้นบุญต้นแบบในะเรื่องของขั้นตอนพิธีการเหมือน เรารักษาวัฒนธรรมชาวพุทธในการมีส่วนร่วมกับพิธีการต่างๆที่ทําให้พิธีการออกมาดูศักดิ์สิทธิ์ดูสงบสงี่ยมแล้วก็สง่างามเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนค่ะ บางวัดกระถิ่นไม่มีจ้าภาดก็ได้บุญบาร,รมีของพ่อแผ่ปกคลุมคลายความทุกข์ความเดือดร้อนไปทั่วประเทศไทยแม้กระทั่งวัดของติผมเองก็ยังได้รับมณิสงจนถึงทุกวันนี้ได้ก็ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อนั้นเป็นตัวอย่างทําให้อุบาสกกุบาศิกามาถึงยังวัดของมกุดและเป็นแบบอย่างที่ดีทําให้ชื่อเสียงของวัดรมายนะั้ จะยิ่งยืนยาวนานต่อไปก็ด้วยลูกศิษย์ของหลวงพ่อนั้นไปบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลวัดที่อยู่ในที่ธุระกันดานบ้างชายป่าบ้างชายแดนบ้างทั่วประเทศไทยได้อบอุน่นทุกสิ่งทุกอย่างมันปรากฏขึ้นในคุณงามความดีของหลวงพ่อนั้นเป็นที่น่าเอาเยี่ยงอย่างท่านมีศรัทธาท่านไม่หย,ยอเทาะท่านมีพลังสร้างบาร,รมีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใน วาระอายุวัฒนะ81ปีก็ขอให้อานิสงส์อันนี้ที่หลวงพ่อทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ส่งให้หลวงพ่อจงมีอายุมั่นขวัญยืนจเจริญรุ่งเรืองเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนนานตลอดกาลตลอด,ลอดไปเป็นล่มโพล่มใจของอุบาสกอุบาสิกาพร้อมทั้งสิทย์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความจเจริญ ข้าวหน้าตามหลวงพ่อทุกๆคนทุกๆท,ท,ท,ท่านเธอ